สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตำนานลัทธิอนาคตวงศ์นะครับ การตัดหัวเผาตัวถวายเป็นพุทธบูชา จากข่าวที่อดีตพระสงฆ์จากจังหวัดหนองบัวลำพู สร้างโยกิตินเพื่อตัดหัวตัวเองถวายเป็นพุทธบูชา จนสร้างความแปลกประหลาดปนสยองขวัญให้กับคนไทยไม่น้อย แต่เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ย้อนกลับไปสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อกว่า สองร้อย ปีก่อน ก็เคยมีหลายคนที่กระทำเรื่องในทำนองดังกล่าว เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเช่นกัน ในบทความลัทธิอนาคตวงศ์นะครับ พุทธศาสนาประชานิยม ยุคต้นรัตนโกสินทร์ ในวารสารดำรงวิชาการ ปีที่แปด ฉบับที่สอง เขียนโดยสรัญทองปาน ได้ยกเหตุการณ์การบูชาด้วยเลือดด้วยเนื้อ ของตนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และก็ได้อธิบายถึงสาเหตุที่มาของคติความเชื่อดังกล่าวไว้ครับ บุคคลหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ นายบุญเรือง เผาตัวตายที่วัดอรุณ โดยในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ราวพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบสาม โดยนายบุญเรือง นายทองรัก และขุนศรีกันทัต สามสหายผู้มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา พากันไปยังอุโบสถวัดคุทธาราม ตั้งสัตยาธิษฐาน เสี่ยงดอกบัวอ่อน คนละหนึ่งดอก บูชาพระพุทธเจ้าว่า ถ้าผู้ใดจะสำเร็จแก่พระโพธิญาณในอนาคตกาลแล้ว ขอให้ดอกบัวของผู้นั้นจงบานเห็นประจักษ์โดยแท้ วันรุ่งขึ้น ปรากฏว่าดอกบัวของนายบุญเรืองบานเพียงดอกเดียว เช่นนั้น นายบุญเรืองจึงมุ่งถวายชีวิตตนเพื่อพระพุทธศาสนา พงศาวดารบันทึกเหตุการณ์ต่อจากนั้นว่า ตั้งแต่นั้นมา นายบุญเรืองก็มาอาศัยอยู่ที่การเปรียญเก่า ณ วัดแจ้ง ตั้งสมาทานพระอุโบสถศีลฟังพระธรรมเทศนา เอาสำลีชุบน้ำมัน เป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้าง จุดเพลิงบูชาต่างประทีปทุกๆวัน ครั้งถึงณวันศุกร์ เวลากลางคืนประมาณสามทุ่มเศษนายบุญเรืองฟังพระธรรมเทศนาจบแล้ว ก็นุ่งห่มผ้าชุบน้ำมัน เดินออกมาหน้าการเปรียญ นั่งพับเพียบ พนมมือตั้งสติ รักษาจิตระงับสงบดีแล้ว จุดเพลิงเผาตัวเข้า เมื่อเปลวไฟวูบท่วมตัวนั้น นายบุญเรืองร้องประกาศแก่คนทั้งปวงว่าสำเร็จความปรารถนาแล้ว ขณะที่นายบุญเรืองกำลังเผาตัวตายอยู่นั้น ปรากฏว่ามีคนยืนดูประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย คน บ้างก็ร้องสาธุการ บ้างโยนผ้าเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชา เมื่อไฟสงบลง จึงนำศพใส่โลงและสวดอภิธรรม สามคืน เสร็จจึงนำไปฌาปนกิจที่ทุ่งนาวัดหงส์ มีเรื่องเล่าต่อว่า เมื่อเผาศพนั้นปลาในท้องนาประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตัว กระโดดเข้ามาตายในกองไฟด้วย และเมื่อไฟดับก็เห็นอัฐิของนายเลืองเป็นสีเขียว ขาว เหลือง สร้างความแปลกประหลาดให้กับผู้คนจนที่สุด จึงนำอัฐิใส่โกศนำเก็บไว้ที่วัดอรุณ หลังจากเหตุการณ์นายบุญเรืองเผาตัวตายที่วัดอรุณ อีก ยี่สิบเจ็ด ปีต่อมา ในพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบ ตรงกับสมัยรัชกาลที่สอง นายนกผู้มีความมุ่งหมายที่จะบรรลุเป็นพระโพธิญาณอีกหนึ่งคน ก็ได้กระทำการเผาตัวตาย ณ สถานที่เดียวกันนี้เอง และภายหลังได้มีการสร้างรูปนายบุญเรืองและนายนกเป็นหินสลักไว้ที่วัดอรุณ พร้อมกับสร้างจารึกบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดครับ จากเหตุการณ์ทั้งสองนี้ สรัลทองปานอธิบายไว้ว่ามีสาเหตุมาจากคติความเชื่อเรื่องพระอนาคตวงศ์ซึ่งแพร่หลายมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระอนาคตวงศ์สันนิษฐานว่ารจนาขึ้นในอาณาจักรล้านนา มีเนื้อหาว่าด้วยพุทธประวัติของพระอนาคตของพระพุทธเจ้าสิบพระองค์ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลาย บ้างเป็นกษัตริย์ บ้างเป็นขุนนาง บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉาน หากแต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะร่วมกันคือการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษด้วยความเด็ดขาดและรุนแรง เช่น เชือดศีรษะหรือจุดไฟไว้บนศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ยอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายไทยทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใด ยกโอรสธิดาให้ยักษ์กินเป็นทาน หรืออย่างในพระชาติที่เป็นพญาช้างก็อุทิศงาข้างหนึ่งสร้างโลง อีกข้างทำเป็นแจกันและใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงศพของพระอรหันต์ เรื่องพระอนาคตวงศ์นี้ได้ส่งผลให้ผู้คนในยุคนั้นยึดถือเอาการสละชีวิตเพื่อบูชาพระรัตนตรัยแลกเอานิพพาน คงถือเป็นบุญกิริยาอันใหญ่หลวงและเป็นเรื่องน่าเลื่อมใสศรัทธา โดยนอกจากกรณีของนายบุญเรืองและนายนกนี้แล้ว ปรากฏว่ายังมีเหตุการณ์ทำนองนี้อีก เช่น มีสตรีบางคนไปสักการะพระพุทธบาทที่สระบุรี นำน้ำมันเทลงในอุ้งมือ ปั้นดินเป็นขาหยั่งร้อยด้ายตั้งกลางใจมือ จุดไฟแทนตะเกียงบูชาพระพุทธบาท ซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับการกระทำของนายบุญเรืองที่ว่า เอาสำลีชุบน้ำมันเป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้าง จุดเพลิงบูชาต่างประทีปทุกๆวัน ไม่เพียงแต่ชาวบ้านสามัญชนในหมู่ชนชั้นสูงนั่นคือสมเด็จพระบวรราชเจ้า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทหรือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ดังมีบันทึกว่าในช่วงบั้นปลายพระชนม์ทรงพระประชวรหนักเสด็จมาวัดมหาธาตุรับสั่งจะนมัสการลาพระพุทธรูปแล้วทรงพยายามเอาพระแสงแทงพระองค์เองแต่มีผู้เข้าห้ามและแย่งพระแสงไปได้ทันเสียก่อน บำเพ็ญละวินผู้รวบรวมประชุมพงศาวดารฉบับราชภาคสามพระอนาคตวงศ์กล่าวไว้ว่าอนาคตพุทธทำให้ผู้ที่มีศรัทธานำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นและเข้าสู่โพธิญาณกลายเป็นความจงรักภักดีจนกลายเป็นลัทธิไปก็มี ขณะที่สรัญทองปานกล่าวว่าความศรัทธาในพระอนาคตพุทธเจ้านี้อาจเรียกได้ว่าเป็นพุทธศาสนาลัทธิอนาคตวงศ์ซึ่งน่าจะเป็นพุทธศาสนากระแสหลักหรือเป็นพุทธศาสนาประชานิยมยุครัตนโกสินทร์ สรัญปานทองอธิบายคติความเชื่อจากลัทธิอนาตวงศ์เข้มข้นมากในสมัยรัชกาลที่สามถึงสมัยรัชกาลที่สี่พระองค์ทรงตำหนิและประกาศเตือนถึงผู้คนที่ยังยึดคติความเชื่อว่าไม่ควรกระทำเป็นอันขาดดังความว่าได้ฟังคำเล่าลือแลได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎกธรรมให้รู้จริงมาเทศนาเลอะเลอะลำลามใกล้จะเสียจริตพรรณนาสรรเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมากแล้วหลงไหลเห็นตามไปเหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัยแลเชือดคอเอาศีรษะบูชาพระเชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชาตั้งแต่นี้สืบไปอย่าให้ใครเผาตัวบูชาพระตัดศีรษะบูชาพระเชือดเนื้อรองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระเลยเป็นอันขาดเพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดินผู้ซึ่งได้รู้เห็นแลจะนิ่งดูดายเสียไม่ห้ามปรามหรือจะพอเห็นว่าได้บุญได้กุศลนั้นไม่ได้ถ้าผู้ใดได้รู้เห็นแล้วดูดายเสียไม่ว่ากล่าวห้ามปรามแย่งชิงเครื่องศัสตราวุธจะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตามรังวัดในสมัยรัชกาลที่สี่นี้เองที่แนวคิดหรือกระแสเหตุผลนิยมของพุทธศาสนาสมัยใหม่แบบธรรมยุติกนิกายแพร่หลายทำให้ลัทธิอนาตวงศ์ลดความสำคัญลงไปแต่มิได้หายไปจนหมดสิ้นยังทิ้งร่องรอยและแพร่หลายอยู่บ้างในบางท้องถิ่นกระทั่งต่อมาในยุคหลังคติความเชื่อดังกล่าวก็ถูกลืมเลือนและหมดความสำคัญลงสิ้น